วันนี้จะมาชมสวนอินทผลัมครั้งที่สอง
มันเป็นแบบว่าแต่บ่ได้เฮาน่ะน่านเอา
ครับสวัสดีครับอยู่กับช่องช่างแบงค์เดินดง
น่านเอาตีมาหน้า
วันนี้จะพามาชมสวนอินทผลัม
บ้านให้
ลูกใหญ่
เนาะมีบ่เนาะมีตัวน้อยๆน้อยๆบุญตัวนั้นเพิ่นบ่เอาน้อยๆไปเห็นใส่เนาะ หาได้ มันเหลือมันต้องม้วนเหลือในถุงเนาะ ทุกคน ตัวนั้นมันก็ขี้หลายแล้วพี่มันน้อยๆ
เห็น
แล้วเขามีสำได้ก็เอาหมดน่ะ เมื่อวาน
หาบ่ทันอันนี้ เขาเหมาไปหมดก่อน
นี่มันนอนนี่นะ
อ๋อคืออยู่ที่ ต้องอ่านในตัวชวนมา
นี่28 29มันมีชอนึง27 28 29บ่27 28มันเอาไปมันมีชอนึง29อยู่ไสเนาะ ชอที่ไหนเพิ่งไปก่อน มือนี่มันได้บ่เนาะบ่เลย เฮ้ยมาบ่ถึงว่า ถือบ่ได้แล้ว เน่าหมดแล้วบ่ คือหลายมันเยอะคือหลายลูกมันงาม มันบ่งาม แต่ว่าทางสิกตัดให้เขาหมดแล้วเขาเหลือเอานะ ใส่เป็นต่อยใส่เนาะ อีกช่อนึงบ่ได้พันลงน่ะไปเห็นใส่เนาะ พุดช่อพุ่น
ตัวนี้ก็เอาลงใหม่
ปลูกใหม่วะ
เป็นตะปูกับตะปู
ต้นนี้เป็นต้นตะโพ น้ำมันเยอะ น้ำไหล
มันต้องแน่ๆเป็นเบิ่งน่ะท่านไหนน่ะ ช่อนั่นน่ะ แต่ช่อนั้นน่ะ
ระบบน้ำ
แต่ว่ามันอีกอาทิตย์นึงนะมันจะได้นะ แต่ว่ามัน
สวนใหญ่ครับอยู่บ้านท่าค้อ อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ
หมูปูข้าวพันธุ์ตัวจะรู้ก็คือ
วันที่16เดือน2
อืม
ยังเขียวอยู่
ก็ฝุ่นเนาะก็ฝุ่น
ได้กินบ่น้อ เราจะได้กินไหมน้ออันนี้เดือนหนึ่งนะ ได้อยู่
เรื่องไม่เกี่ยว
บ่เขียวดอกเหลือง
เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตัดหญ้าออกก็งามขนาดเลย ประมาณ10กว่าไร่ นี่ยังเขียวอยู่เนาะครับ จันทร์บ่ค่อยใหญ่ปานใด มาเทื่อสอง ติดใจ แซ่บ สวนอินทผลัม โอเจ ที่อำเภอ เบญจลักษ์ ตำบลท่าค้อ
เขาเห็นชอบเลยเขาเห็นอยู่ ชอบพูดบนเลยบ่ตัวไหน
ครับ ตัวผลเหลืองอยู่ครับ
แม่น สมบูรณ์มันอยู่ หวานอยู่
ไก่ก็กิน
มันงามอยู่ เอาตัดเล่นๆเป็นช่อได้ แต่เพิ่นบ่เอาถุงมุงมาหาด้านมาให้นะ
ครับ
รูปเขาสีก่อนเดี๋ยวมันก็แม่งเขาได้
ครับ
เห็นเลยแล้ว เดือนสองเดือนบ่มีเดือนน่าเลย เดือนสอง เดือนสิบก็ได้กันงามเลย ได้กัน เอาเรียกเอาเนาะ นั่นมันก็ได้รับเป็นหาเลย
ทั้งหมดมันจักจั่นครับ
มัน200กว่าวะเอาไปบ้านมัน เอาไม่ได้เยอะ โอ้เสียดายเลยผมมาบ้านคืออยู่ งามอยู่ มันเลือกได้นะกันมาบ้านนะ
ครับ
มันเลือกเอาน้ำเขาได้นะ หวานอยู่หวานอยู่ แต่ขายความมันติดฝาดน้อยนึง ตั้งไหนเนาะเป็นลม นี่นี่นี่ก็ลมกัน นี่นี่เนาะ นี่ มันก้อน30,000นะ มันตามเซ็ตนี่27มันตัดไว้ละเบิกเจ้ามาซิม นี่งามอยู่ เป็นไงเป็นไง หมดละรถเอาซิมเบิ่ง มันเหล่าซื่อ นี่ละเดี๋ยว ตัดไปแล้วเนาะ เลือกเอาเป็นนั่นแล้วอยากได้เลือกเอาเป็นนี่เนาะนี่ มันงามอยู่แต่ว่า มันบ่เข้มข้นคือว่าละเนาะ ที่มันบ่เข้มตอนนั้นกับตัวนี้ตัวนี้เข้มกันแต่ว่า
ตัวนั้นครับ
ตัวนั้นบ่
ครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน
นี่ตัวนี้พอดีเลย
เออพี่มึงบ่เอาตัวงามให้ตัวนี้แถมไปให้ดอกแถมไปนำดอก <laughs> ได้งามคือจังมาบ้านนะแต่รสชาติมันก็แซ่บอยู่รสชาติแต่สีมันบ่งามบ่
ไปกินเผ็ดแล้วมากินน้ำหวาน เราเผ็ดข้าวเดียว คือไปเมื่อนั้น
ว่า
กินไม่เผ็ดมากมันกินแต่เหนียวเขาข้าวเผ็ดปัดเดียว
มื้อต่อมาหากินหมด <laughs>
บ่นี่ตัวนี้ 27ตัวนั้น30มัน
มันมาเบิ่งงานบ่จ้ะ
บ่เขาก็บ่ได้เช็คมันได้ดอก ก็บอกให้เช็คอยู่ ไปตัดขึ้นเดี๋ยวพี่น้องมาตัดขึ้นที่ได้ตัวนี้อีกตัวนี้ยังงามไหมนั่น พี่น้อง รสชาติหวาน ได้บอกเพิ่นเอาบ่ได้บอกเพิ่นเอาถุงมาเนี่ย แต่ว่า เพิ่นได้ตัดให้เพิ่นหมดด้วยว่าตัดนั้นเพิ่นก็เอาได้ซะมันว่าน่ะ
ครับ
ตัดตัวเบิดเบิ่งเขาเอาหมดเลยตอนนั้นมันบ่เห็นซื้อมันคำเลย มันเปิดคำขัง เห็นบ่นึงตอนนั้นมันเปิดเบิ่งได้ตัวนี้เปิดเบิ่ง
<laughs> ตัวนี้บ่ได้เปิดเบิ่ง
ตอนนั้นมัน27ตัวนี้มัน30เด้
มันมาดีแฮง
โอ้ยมันมาเฮ็ดมันนี่ โอ้ยเขานานมาโพดเขามาแต่แรกเพิ่นมันก็ บ่ได้ลำบากบ่ได้มันบ่คือหลายปานใดซ้ำเอามาแต่พร้อมห่อตัวถุงนี้นะ ไอ้ตัวนี้มันอับแห้งหลายมันอับแห้งเด้
ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้นำแหน่เนาะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
บ่ได้เดี๋ยวจะพูดเรื่องว่ามันว่าแต่ตัวนี้ลูกใหญ่กว่าเด้